ราหูย้ายอังคารร่วมพระเสาร์เล็ง เมษพฤษภเมถุน ธนูสิงห์กัน มีเคราะห์หนักปัดเป่าเสริมดวงได้ ด้วยน้ำพุทธมนต์ในรูปแบบน้ำหอม เพียงแค่คอมเมนต์โดนใจก็รับไปเลย รับฟรีกับกิจกรรมทางช่อง
ทุกปัญหาเกี่ยวกับบ้าน พบคำตอบได้ที่ Home of No สวัสดีครับ พบกับ Home of No กันอีกครั้ง วันนี้เราจะมีอะไรมานำเสนอนั้น เชิญรับชมกันได้เลยครับ
วัสดุหลังคาที่มีในบ้านเรานั้น มีให้เลือกมากมายหลากหลายประเภท ซึ่งหลังคาแต่ละประเภทก็จะมีคุณสมบัติที่แตกต่างกันไป และหลังคาที่นิยมใช้กันมาอย่างยาวนานก็คือ หลังคากระเบื้องคอนกรีต หรือที่หลายคนมักนิยมเรียกว่า กระเบื้องโมเนีย รวมถึงกระเบื้องลอนคู่ ซึ่งเมื่อก่อนจะเป็นวัสดุซีเมนต์ใยหิน แต่ในปัจจุบันผู้ผลิตส่วนใหญ่หันมาใช้วัสดุที่เรียกว่าไฟเบอร์ซีเมนต์แทน ด้วยเหตุผลเรื่องสารก่อมะเร็งของใยหินในกระเบื้องรุ่นเดิม อย่างไรก็ตาม ยังมีวัสดุมุงหลังคาชนิดอื่นอีกมากมาย ให้ศึกษาเพื่อเลือกใช้ให้เหมาะสมกับบ้านทุกไลฟ์สไตล์ ทั้งนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆจะเลือกหรือจะชอบกันครับ หากเอ่ยถึงคอนกรีตแล้ว คุณสมบัติที่โดดเด่นคือ ความแข็งแรง ทนทานต่อแดด และฝน โดยลักษณะแผ่นกระเบื้องหลังคาคอนกรีตที่พบเห็นกันทั่วไป จะเป็นกระเบื้องรูปลอน ขนาดกำลังพอเหมาะ มีราคาค่อนข้างสมดุลเมื่อเทียบกับวัสดุมุงหลังคาประเภทอื่น ที่มีรูปแบบเดียวกัน ซึ่งในช่วงประมาณสิบกว่าปีที่ผ่านมา งานออกแบบบ้านมีความหลากหลายในเรื่องของไลฟ์สไตล์มากขึ้น ผู้ผลิตหลังคาจึงพัฒนาเทคโนโลยีในการผลิตกระเบื้องแผ่นเรียบ เพื่อส่งเสริมรูปแบบบ้านในสไตล์ต่างๆ ทั้งกระเบื้องแผ่นเรียบสี่เหลี่ยม กระเบื้องแผ่นเรียบทรงรูปหางว่าว หรือข้าวหลามตัดแบบเดิม สำหรับบ้านในประเทศไทยแบบดั้งเดิม ไปจนถึงไลฟ์สไตล์ไทยประยุกต์ ยังมีเทคโนโลยีสร้างผิวสัมผัสให้เกิดลวดลาย กระเบื้องแผ่นเรียบลายไม้ เพื่อให้เข้ากับบ้านที่ตกแต่งในสไตล์ธรรมชาติ อย่างไรก็ตาม ในบรรดาวัสดุมุงหลังคาที่มีอยู่ อาจถือได้ว่า กระเบื้องคอนกรีตเป็นวัสดุที่มีน้ำหนักค่อนข้างมาก การเตรียมโครงสร้างหลังคาให้แข็งแรงพอเพื่อรองรับพื้นกระเบื้องจึงเป็นเรื่องสำคัญ รวมไปถึงคุณสมบัติเรื่องการสะสมความร้อนได้ดีของคอนกรีต ก็เป็นเรื่องที่ต้องคำนึงถึงเช่นกัน เพราะฉะนั้นจึงควรคิดติดตั้งฉนวนกันความร้อนเพิ่มเติม หรือเลือกใช้ระบบหลังคาเย็นที่ผู้ผลิตบางรายคิดค้นขึ้น เพื่อช่วยแก้ปัญหาการสะสมความร้อนใต้หลังคา นอกจากนี้ผิวสัมผัสของกระเบื้องคอนกรีตที่ค่อนข้างหยาบ อาจทำให้ฝุ่นละอองละเอียดเกาะติดได้ง่าย รวมถึงอายุการใช้งานของสีเคลือบหลังคา ที่มีระยะเวลาที่จำกัด ส่งผลให้กระเบื้องหลังคาดูหมองได้ในระยะยาว ทั้งนี้สามารถทำความสะอาดหรือทาสีสำหรับทากระเบื้องหลังคาโดยเฉพาะทาทับใหม่ได้ โดยไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนกระเบื้องใหม่เลย และทั้งหมดนี้ก็เป็นข้อมูลดีๆ ที่ Home of Know นำมาฝากกันในวันนี้ครับ หากเพื่อนๆคนใดมีความคิดเห็นที่แตกต่างจากคลิปนี้ ก็คอมเมนต์มาพูดคุยและแนะนำกันได้นะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ ถ้าถูกใจโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกด ซับสไครบ์ อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปมาใหม่